วันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคม 2023 หัวข้อ แสงอรุณกำลังมา ข้อพระคัมภีร์ ลูกาบทที่ 1 ข้อ 67 ถึง 68 และ 78 ถึง 79 กล่าวว่า เซคาริยาผู้เป็นบิดาก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และกล่าวพยากรณ์ว่าสาธุการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของอิสราเอล เพราะว่าพระองค์ทรงเยี่ยมเยียนและทรงไถ่ชนชาติของพระองค์ โดยพระทัยเมตตาของพระเจ้าของเรา แสงอรุณจากเบื้องสูงจึงมาเยี่ยมเยียนเรา ส่องสว่างแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในความมืด และในเงาของความมรณา เพื่อจะนำเท้าของเราไปในทางสันติสุข การมีทารกแรกเกิดเป็นความชื่นชมยินดี สิ่งที่น่าชื่นชมยินดียิ่งกว่านั้นคือการรู้ว่าบุตรของคุณจะเติบโตขึ้นเพื่อรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าในฐานะผู้เผยพระวจนะที่เตรียมมรรคาให้กับพระเยซู นี่คือความชื่นชมยินดีของเซคาริยาเมื่อท่านมองไปที่ยอห์น แต่ท่านมีความชื่นชมยินดีมากยิ่งกว่านั้นอีก และเป็นความชื่นชมยินดีที่เรามีร่วมกับท่าน เซคาริยารู้ว่าพระเยซูกำลังเสด็จมาบังเกิดอีกเพียง6 เดือนหลังจากยอห์นซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ใกล้ชิดกันมากจนพันธกิจในช่วงที่ทั้งสองท่านเป็นผู้ใหญ่จะคาบเกี่ยวกัน และพระเยซูไม่ได้เป็นเพียงผู้เผยพระวจนะ พระองค์เองทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของอิสราเอล ผู้ทรงเยี่ยมเยียนและทรงไถ่ชนชาติของพระองค์ พระเจ้าไม่เพียงแต่ยื่นพระหัตถ์ลงมาจากสวรรค์เพื่อซ่อมแซมสิ่งต่างๆในโลกของเรา แต่พระองค์เสด็จมาด้วยพระองค์เอง และการเสด็จมานั้นมีลักษณะอย่างไร การเสด็จมานั้นเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงลงมาจากท้องฟ้าเพื่อส่องสว่างให้กับโลกที่มืดมนและแตกสลายของเรา สิ่งนี้เป็นเหมือนความยินดีหลังจากความโศกเศร้า เหมือนยามเช้าหลังจากคืนแห่งฝันร้าย พระเยซูกำลังเสด็จมา และพระองค์จะทรงทำลายอำนาจของความบาป ความตาย และผีมารซาตาน เราที่วางใจในพระองค์จะไม่มีวันเดินอยู่ในความมืดอีกเลย เราอธิษฐาน ข้าแต่พระเยซู โปรดให้ข้าพระองค์มองเห็นความสว่างของพระองค์ เมื่อทุกสิ่งรอบข้างข้าพระองค์มองดูมืดมน อาเมน